โอเคนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีกับสุภาพบุรุษหน้าตาดี แล้วก็สวัสดีกับสุภาพสตรีหน้าตาสวย สวัสดีกับคนหล่อที่เคยรวย แล้วก็สวัสดีกับคนที่เคยเฮงซวย และชีวิตดีๆเย้ หายหน้าหายตากันไปนานนะฮะกับดีเจคนนี้ดีเจคนเดิมดีเจคนดีดีเจไข่ย่นนั่นเองนะฮะ <laughs> เยอะ มี เอฟ ซี กับคุณผู้ฟังหลายคนนะฮะเรียกร้องกันมาบอกว่าพี่ช่วงนี้ทำไมหายไปเลยไม่มาอาดีเจไข่ย่นวันนี้พอดีมีเวลาว่างนะฮะขับรถอยู่บนมอเตอร์เวย์ก็เข้าซ้ายทันทีนะฮะ <laughs> มาให้ความบันเทิงรื่นเริงสำเริงใจนะฮะกับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วก็ได้รับชมรับฟังกันนะฮะกับคลิปนี้นะครับเยอะ ผ่านพ้นไปนะฮะกับเทศกาลวันสงกรานต์แล้วก็ผ่านพ้นกับอ่าแผ่นดินไหวที่เนปาลแล้วก็ผ่านพ้นกับความสุขที่ยาวนานแล้วก็ที่สำคัญนะฮะต้องมาทนฟังดีเจที่น่ารำคาญคนนี้ด้วยนะฮะ <laughs> เฮ้อ อย่างไรก็ตามนะฮะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยเวลาออกจากบ้านเนี่ยพกร่มไปด้วยนะฮะในรถเผื่อฝนตกนะครับ เยอะ เขาบอกว่าเวลาอัดคลิปแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังทุกคนยิ้มได้ดีเจก็ดีใจนะฮะเขาบอกว่าสโลแกนของเราเนี่ยคล้ายๆกับธนาคารออมสินนะฮะ ธนาคารออมสินสโลแกนอะไรใครรู้บ้างฮะ เขาบอกว่าปึกแผ่นเป็นแก่นสารบริการเป็นกันเองนะฮะ แล้วก็อ่า เอฟ ซี คนใดหรือว่าคุณผู้ฟังคนใดที่จะติดต่อดีเจไปอ่าเปิดแผ่นหรือว่าไปเป็น เอ็ม ซี เนี่ยติดต่อได้หลายช่องทางนะฮะถ้าช่องทางทาง Facebook เนี่ยชื่อปัญญายิ้มอำไพนะฮะส่วนเบอร์โทรเนี่ย ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด แปด สาม เจ็ด แปด แปดนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะฮะขับรถทุกครั้งเนี่ยขับรถอย่างปลอดภัยเนี่ยกรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งด้วยนะฮะเย้บ๊ายบายครับ